สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือบริเวณ ด้านหน้านะคะด้านหน้า อาณาจักรของวรารัตน์นะคะ ด้านหน้านะคะ คือถนนด้านหน้า บริเวณนี้ต้องถมดินนะคะ ถมดินก่อน ปลูกผักปลูกไอ โฮมสเตย์หรือรีสอร์ทนะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ ไม่ได้มาอยู่ประจำนะคะ เป็นตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณนี้ นะนี่ถนนนะคะ อันนี้ถนน ตามถนนด้านนี้ไป บ้านแม่เนาะนะคะ ตรงที่มอเตอร์ไซค์จอดนะ ตรงนี้นะคะ มีกล้วยด้วยนะ มากล้วย ปลูกผักสวนครัวด้วยนะคะข่าตะไคร้ โอเคค่ะผู้ชม จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ